สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองมีแนวทางเลขลาวรวม ห้า สำนักมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางช่องได้ลงแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ บทสัมภาษณ์นะคะ ของผู้เฒ่านำโชคหรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ได้ลงไปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดที่ยังบ่เห็นคลิปของพ่อนะคะถ้าแนวทางของพ่ออยู่กะเข้าไปเบิ่งได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขลาวรวมทั้งหมดห้าสำนักนะคะ ประกอบด้วยเซียนโคราชนะคะเซียนสองห้องค่ะ น้องโอเล่นะคะอาหลงค่ะ และก็พ่อเซียนสิรินธรนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเซียนสองจะโชว์ให้เบิ่งก่อนว่ามีของผู้ใดเขาแน่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางของมือนี้นะคะ อ่า เลขลาวมื้อวันศุกร์กับโพดกับโพคุณพ่อคุณแม่ ออกมาได้จังได ศูนย์ศูนย์สองห้าแปดแปดว่าสั่นโอ้ยเบิ้ลแปดเบิ้ลศูนย์คุณพ่อคุณแม่ กะ มีของพอเซียนสองห้องเนาะเข้า วิ่งรูดศูนย์นะคะ แล้วก็เข้าสองห้าห้าสองล่างนะคะนี่พอเซียนสองห้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเลขลาวในมื้อวันศุกร์นะเซียนซองบอกอยู่ว่า พอเซียนสองห้องจากสถิติของพ่อนี่สรุปบ่เกินงวดหนึ่งนะคะ แล้วงวดวันศุกร์นี่น่าจับตามอง มีผู้ใดได้นำพอเซียนสองห้องบ่คุณพ่อคุณแม่ เนาะอันนี้นะคะ อันนี้หลักฐานเดิมนะคะ โชว์ให้ดูก่อนนะคะ อ่าพ่อเซียนสิรินธรเนาะก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเข้าวิ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เซียนโคราชนะคะนี่ เข้าสองห้าล่างเหมือนกันค่ะ ชุดเน้นนะคะเนาะแล้วก็มีของ อ่าน้องโอเล่นะคะ น้องโอเล่ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดนะคะแปดกับศูนย์นะคะ อ่าอารมณ์กับเขาวิ่งแปดคุณพ่อคุณแม่ คือจังหวะเนาะจากผู้ใด <laughs> สิไปคิดว่าสิเบิ้ลแปดแปดเนาะคุณพ่อคุณแม่ อะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเฮามาเบิ่งแนวทางมือนี่กันดีกว่านะคะ แนวทางเลขลาวนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ เซียนสองขอยาวเลยแล้วกันนะคะ เริ่มสำนักแรกนะคะ กันที่เซียนโคราชเลยก็แล้วกันค่ะ เซียนโคราชนะคะแนวทางเลขลาววันนี้นะคะตัววิ่งตัวรูดนะคะเน้นไปที่ล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ มือนี้วิ่งรูดไปล่างเด้อจ้ะ เด่นวิ่งรูดล่างคือเจ็ดกับเก้านะคะเน้นไปที่เก้าค่ะ เด่นมากคือเก้านะคะ จับคู่ชุดเน้นนะคะก็มี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม ค่ะ มือนี้พิเศษนะคะเซียนโคราชมีโตมักแห้งเป็นพิเศษมาให้นำนะคะสองหางเซียนโคราชชอบไปที่ เก้าเจ็ด แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะสำหรับชุดเน้นนะคะ มาดูในส่วนชุดรองค่ะ รองไปที่ เก้าหก เก้าหนึ่ง ขออภัยค่ะ หกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสาม ค่ะ ชุดกันสองหางนะคะกันไปที่ หกสาม แล้วก็ ห้าหนึ่ง ค่ะ นี่คือเลขจับคู่ของเซียนโคราชมือนี้นะคะ มาดูในส่วนเลขสามตัวค่ะ มี เก้าสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง หกสามหนึ่ง แล้วก็ ห้าสามหนึ่ง ค่ะ เลขสามตัวเซียนโคราชชอบไปที่ เจ็ดสามหนึ่ง นะคะ ส่วนเลขสี่ตัวนะคะก็คือ เก้าเจ็ดสามหนึ่ง เก้าหกสามหนึ่ง เก้าห้าสามหนึ่ง ค่ะ เลขสี่ตัวนี้นะคะเซียนโคราชชอบมากไปที่ เก้าเจ็ดสามหนึ่ง ค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อสำนักที่สองนะคะต่อกันที่น้องโอเล่ค่ะ นี่ เลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ อ่า เด่นวิ่งรูดคือสามกับเก้าค่ะ จับคู่ก็มี สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเก้า สามสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า ค่ะ น้องโอเล่มีตัวเน้นมาให้ด้วยนะคะชอบส่วนตัวไปที่ สามศูนย์ สามเก้า สามสอง แล้วก็ เก้าแปด ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เลขจับคู่ชุดรองวันนี้นะคะรองไปที่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หกแปด ห้าสอง ค่ะ เลขสามตัววันนี้ของน้องโอเล่นะคะก็คือ เก้าสามเก้า ห้าสามเก้า เก้าเก้าห้า สามเก้าหก เก้าห้าหก ห้าสองสอง เก้าศูนย์สาม แล้วก็ แปดเก้าห้า ค่ะ เลขสามตัวมื้อนี้น้องโอเล่เน้นไปที่ ห้าสามเก้า เก้าศูนย์สาม แล้วก็ แปดเก้าห้า นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่าแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แนวทางเลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ อ่า ต่อกันเลยนะคะต่อกันที่อาหลงค่ะ เลขลาววันนี้ของอาหลงนะคะคำนวณให้แบบสดๆว่าสั่น ทักไปปุ๊บอาหลงบอกว่าแป๊บหนึ่งเด้อคำนวณให้ก่อนว่าสั่นคำนวณสดๆร้อนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ควรยังหุ่มๆอยู่นะ <laughs> วันนี้นะคะเลขลาวของอาหลงนะคะวิ่งลูดไปที่สามกับแปดค่ะ จับคู่ก็มีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง สามสอง เก้าสอง สามเจ็ดนั่นเองค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแนวทางเลขลาวของอาหลงวันนี้ ยาวต่อเลยคุณพ่อคุณแม่ ต่อกันที่เซียนสิรินธรค่ะ อ่า นี่นะคะเลขลาวของเซียนสิรินธรวันนี้ เด่นวิ่งรูดคือเก้ากับแปดรองเจ็ดค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพอเซียนสิรินธรฝากเซียนซองย่ำตัววิ่งตัวรูดนะคะ มั่นใจเลขวิ่งนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักตัวที่พ่อจับคู่ให้ เอาตัววิ่งตัวรูดนี่ไปรูดก็ได้หรือว่าไปวิ่งหรือว่าไปจับใส่ตัวที่เจ้าของมีในใจก็ได้คือกันนะคะ อ่ะมาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่ค่ะก็มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้าค่ะ ฝากกันสองหางนะกันไปที่เจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์นั่นเองค่ะ พอเซียนสิรินธรมักเป็นพิเศษไปที่แปดหกกับแปดเจ็ดนะคะ สำหรับเลขสองตัวเนาะ ส่วนเลขสามตัวนะคะวันนี้มีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหก หกเจ็ดแปด เก้าแปดศูนย์ เจ็ดอ้าว คือซ้ำกันเนาะบัดนี้ต้องกราบขอโทษขอไว้ <laughs> เซียนซองไล่ตาคือใดบุคุณพ่อคุณแม่เอาเขียนซ้ำกันจ้อยอะ ให้อภัยเซียนซองเลยเด้อค่ะ <laughs> ฝ่าวแห้งหลายนะคะ อ่ะต่อกันนะคะต่อกันที่ เก้าแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปดสามแล้วก็แปดเก้าสองนั่นเองค่ะเลขสามตัวนะคะเซียนสิรินธรเน้นไปที่เจ็ดแปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดหกค่ะ วันนี้ฝากเลขสี่ตัวมาด้วยสี่หางนะคะก็คือหกเจ็ดแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดสองแล้วก็แปดเก้าเจ็ดสามนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ปิดท้ายสำนักที่ห้าของคลิปนี้นะคะเซียนสองขอปิดท้ายกันที่พ่อเซียนสองห้องค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่มื้อนี้พอเซียนสองห้องนะคะมีพิเศษนะคะ ฝากให้เซียนสองอ่าเอาเลขลักลงให้พ่อในเด้อว่าสั่นพร้อมบอกมาว่ามื้อนี้นะคะเลขลัก หลายโตแน่นะคะเลขจับคู่ก็เลยมีสิบสองหางนะคะแล้วแต่กำลังวันค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ละมือนะคะจะ ให้จำนวนเลขจับคู่นี่มาบ่คือกันเนาะอ่ะ มาดูในส่วนเลขหลักก่อนนะคะวันนี้นะคะก็มีศูนย์มีสองมีสาม มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าค่ะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะเด่นวิ่งรูดคือหกกับเจ็ดค่ะ จับคู่นะคะก็มีหกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดสามค่ะ พอเซียนสองห้องมักเป็นพิเศษนะคะไปที่หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ เลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะคลิปนี้นะคะรวมเลขลาวห้าสำนักนะคะเซียนสอง นำเสนอครบแล้วนะคะกับฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบทุกๆสำนักเนาะกะสรุปแล้วนะคะมือนี้เลขลาววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกของทางช่องบุญนำโชคนะคะมีแนวทางรวมทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะกับฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบเอาไปพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะโตได้เป็นตะคือโตได้เป็นตะยิบตะจับก็ค่อยยิบค่อยจับเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อสำหรับเลขลาววันนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันนะคะแรงนี้ให้ได้เฮให้ได้หมานกันทุกคนนะคะหยิบจับตัวใดก็ให้ออกตัวนั่นนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะคลิปนี้นะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ